สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระศุกร์นะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นจะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2566 ค่ะ ดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์นะคะ จะให้ผลในเชิงบวก แก่แต่ละลัคนาราศีอย่างแน่นอน เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ว่าคุณจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระศุกร์อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณค่ะ ในวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2566 ดาวพระศุกร์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก นั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนลาภะของดวงชะตาค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะที่โดดเด่นมากนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ดาวพระศุกร์มาโคจรอยู่ในเรือนลาภะดาวพระศุกร์เองเป็นดาวตัวแทนของการเงินการทองความรักความสุข สิ่งสวยงามค่ะ เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะเรือนแห่งความสำเร็จแบบนี้ก็ยิ่งที่จะเกื้อกูลกันมากๆเลยนะ ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสเฮงรับสิ้นปีนะในช่วงระยะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มของใช้นะคะเครื่องอุปโภคบริโภค ความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมจะมีมุมที่ดีอย่างมากเลยนะคะ ในช่วงระยะสิ้นปีที่ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ที่เรือนลาภะตรงนี้ยังส่งผลดีชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองด้วย เพราะดาวพระศุกร์นั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของเงินทอง อย่างที่สมัยได้บอกไปนั่นเอง เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้ จังหวะนี้การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรดีมากขึ้นนะคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ดาวปุตตะดาวกัมมะการงานก่อเกิดลาภผลที่ดี ลูกน้องบริวารค้ำคูณดี เกื้อกูลดีนะคะ ใครที่มี ธุรกิจมีร้านค้ามีกิจการเป็นของตัวเองช่วงนี้ค้าขายคล่องนะในช่วงปีใหม่อาจจะขายดีมีหรือว่าอาจจะมีออเดอร์เข้ามานะคะในระยะนี้ถือว่าเป็นจังหวะเฮงของชาวลัคนาราศีมังกรเรื่องของโชคลาภก็โดดเด่นเช่นกันเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวปุตตะปุตตะเองก็หมายถึงโชคลาภนะคะแต่ว่าจะเป็นโชคลาภเล็กนะใครที่อาจจะชื่นชอบในเรื่องของการซื้อหวยรวยเบอร์อย่างเงี้ยนะคะก็ลองดูได้นะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรอีกประการหนึ่งค่ะช่วงนี้จะมีลาภปากนะคะจะมีลาภปากได้ทานอาหารอร่อยได้ไปในที่ที่พึงพอใจคุณอาจจะได้ไปในที่ที่คุณไม่เคยไปแบบนี้ก็ได้หรือได้ของสวยๆงามๆได้เครื่องประดับนะคะได้ของมีค่ามีราคามาครอบครองในระยะนี้จังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตามองเห็นแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะการโคจรของดวงดาวนั้นเอื้อประโยชน์ที่ดีมากให้กับชาวลัคนาราศีมังกรขอให้คุณคิดริเริ่มลงมือทำนะแล้วก็อยากจะให้คุณนั้นหมั่นขวนขวายอย่าหยุดนิ่งอยู่กับที่ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอจังหวะดีๆมันเข้ามาการงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีค่ะเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวกัมมะ ดาวกัมมะโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะกิจการงานใดที่คุณทำอยู่ในขณะนี้มีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีทางการงานบางคนทำงานประจำนะคะเริ่มต้นปีใหม่มาอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะบางคนค้าขายเริ่มต้นปีใหม่มาอาจจะมีออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามาก็ได้นะ หรือบางคนนะคะไม่ได้ทำงานประจำไม่ได้ทำการค้าขายแต่ทำเกี่ยวกับออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆคิดคอนเทนต์ต่างๆเริ่มปีใหม่มาอาจจะมีเรื่องของผู้ติดตามหรือว่าชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นก็ได้นะคะคือจังหวะดีๆเนี่ยเด่นชัดมากสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรขอให้คุณลงมือทำเถอะ โอกาสดีๆชัดเจนอย่างมากเลยทีเดียวนั่นเองค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ